วันวานตอนยังเป็นเด็กๆ พวกเราเงาหายจนมองไม่เห็นสัตว์ร้ายที่อยู่ข้างในออกมาวิ่งเล่น เมื่อต้องเผชิญความกลัวมากมาย เรียนรู้ผ่านน้ำตามากมาย เป็นความทรงจำที่ไม่มีทางจางไป วันหนึ่งพ่อบอกว่าอย่าปล่อยความทรงจำนี้สลายหายไป พอดึงฉันไปกอดไว้แล้วพูดให้ฟัง วันที่ลูกเติบโตจะพบว่าอดีตช่วยเติมแรงใจ กลัวเมื่อไรนึกถึงคำพ่อเอาไว้ พ่อบอกวันหนึ่งลูกจะต้องลาโลกไป งั้นออกไปใช้ชีวิตแบบที่ฝัน พ่อสอนบอกฉันตอนยังเด็กไม่ว่ายังไง ค่ำคืนเหล่านี้ไม่อาจหายไป พ่อสอนไว้ให้ฟัง เมื่อใดเมฆฝนเริ่มโปรยลงมา ให้จุดไฟห้ามดับเชียวหน้า เขียนชื่อลงไปในดาวส่องสว่าง พอบอกเรือเล็กต้องออกจากฝั่งไปเสี่ยง อย่าปล่อยให้ชีวิตเสียเปล่า พอจะพาลูกกลับมาไม่ว่ายังไง วันหนึ่งพ่อบอกว่า